อาจารย์ทีเด็ดสายธนูนะคะหนึ่งในทีมงาน ชุดหนำไผ่ นำทีมงานโดยร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายอาจารย์เพียรมลคอง สุรศักดิ์ศรีพราม
โอ้โห
วรกฤษจันทราพรและคนวีทีทีเด็ดสายธนูยกที่1 3 ยกนะคะรุ่นนี้3 ยก 4,000 ไปกับคุณเหี่ยวดำคู่ต่อไปนี่ต้องไวด้วยไหมนี่
โอ้ไม่หายใจเลยครับ โอ้น้องแป้งนี่แกไม่หายใจครับแกตุยท้องอย่างเดียวตุยท้องอย่างเดียวเลยครับ
รอยยิ้มกับดำสนิทขึ้นไปนั่งรอเลยค่ะคู่ต่อไปรอยยิ้มกับดำสนิท
โอ้โหดูครับแดงครับ ไม่หายใจเลยครับแดงครับนี่ครับ โอ้โหทีมงานสิทธิ์เมืองกันครับ โอ้นี่กองเชียร์ครับ โอ้กองเชียร์นี่เชียร์ผ่านโซเชียลเลยครับ แต่ว่าน้ำเงินนี่จอมมารบูแกล็อกครับล็อกแล้วก็คีบครับ ดูไม่ตกใจครับ ทางด้านของจอมมารบูคู่นี้ 4,000 เลยครับ
รุ่นเล็กๆต้นกล้ามวยไทยค่ะ นี่ ช่วงนี้กำลังสร้างประสบการณ์สร้างกระดูกแล้วก็คุณเหี่ยวดำครับมวยชกแล้วนี่เราต้องเชิญชวนแฟนมวยเซียนมวยเลยตอนนี้กำลังทยอยมาเยอะค่ะด้านนอก
โอ้ยเอา มานี่ครับ ผลงานของท่านสนธยากาทุวันนะครับโปรโมเตอร์ ท่านเป็นนายกจากภูผาหมอกนะครับ ดูครับหมัดครับต้องแป้ง เข่ามา น้ำเงินอ้าวนี่จอมานบูเสียบครับ โอ้ย แต่ว่าแดงนี่แกพยายามจะตุ้ยท้องนะครับ อ้าวนี่ยกแรกนะครับแค่3 ยกครับ ดูครับ 4,000 ครับ เล็กๆเล็กๆโอ้ยเสียบอีกแล้วเสียบอีกแล้วครับจอมานบูครับน้ำเงินครับ คู่แรกนี่ เล็กๆครับ มวยหญิงรุ่นเล็กๆครับ มาดูจอมานบูครับ เก๋าเหลือเกินครับ มาแกมาแบบนิ่งมาแบบเก๋าครับ
โอ้รุ่นเล็กๆค่ะ นี่ติดตามนะคะเล็กพี่ขี้หนู เป็นมวยหญิงคู่แรกคู่เปิดหัวรุ่น 20 กิโลส่วนคู่ต่อไปแต่งตัวรับรวมสมใจขึ้นไปนั่งรอนะคะให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะได้ไม่สะดุดนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมงานรอยยิ้มทีมงานดำสนิทค่ะนำนักมวยขึ้นมาแล้วก็คนส่งยอดก็รีบส่งมา มันจะได้ลงตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะทุกๆคู่ที่ดีเจจอยแล้วก็คุณเหี่ยวดำแจ้งไปท่านสามารถมาวางทุนการศึกษาได้เลยนะคะ
ครับ
คู่ต่อไปจะเป็นรอยยิ้มดำสนิทคู่2 คู่3เป็นชานเดชคาบอมคู่4ดาวสยามเพชรโนนคูณ5
ครับ
6 7 8สารวัตรเดชค่ะแล้วก็ทีมงานส่งรายชื่อคู่มวย5 6 7 8 9มาด้วยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณประธานกตตรสภ.บึงบลูนะครับ นี่นายวิรัตชูเพชร พร้อมด้วยคณะกรรมการกตตรสภ.บึงมะลูแล้วก็มีนายก นี่ในเขตรับผิดชอบของสภ.บึงมะลูนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทีมงานท่านกำนันด้วยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นท่านนายกแต่ละพื้นที่แล้วก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนี่ถือว่าช่วงนี้นี่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแข็งแกร่งนะแต่ละพื้นที่ดีเจจอยผ่าน่มานี่จัดมวยแล้วก็จัดการกุศลเยอะมากนะคะ
ใช ครับ ครับ มาดูยกสองนะครับ
มาดูยก2 3ยกเท้าติดพื้นนะคะพี่เลี้ยงนี่ห้ามขึ้นมาเด็ดขาดเลยค่ะ
มาดูยกสองครับ
เราเชียร์อยู่ขอบเวทีด้านล่างนะคะ
นี่หมัดมาอีกแล้วครับ
เอาเลย
หมัดมาอีกแล้วครับ
น้องแป้งนี่แดงจอมมันบลูน้ำเงิน
โอ้โหตัวเล็ก
ยกสองยกสอง
ตัวเล็กครับ แต่ว่าใส่กันไปยั้งนะคุณจอยนะ
ไม่มียั่นไม่มียั่นคู่ต่อไปวางทุนการศึกษาได้เลย
โอ้ยโดนไหม โดนไหม
เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดเจน รุ่นเล็กๆเล็กพริกขี้หนู ต้องดูต้องดู นี่สาวผมเปียกับสาวผมจุกเลยตอนนี้ สาวผมเปียนี่คือน้องแป้งสาวผมจุกนี่คือน้องแป้ง้
โอ ยหมัดมาแล้วหมัดมาแล้วครับเอาเลยครับโดนแล้วครับ น้องแป้งโดนเสียบแล้วครับจอมมารบูนี่แกให้ต่อยครับ ขอได้เกาะขอได้คล้องเลยครับ
ดำสนิท ดำสนิทมา
เสียบอีกแล้วครับ
3,200 คุณเยียว 3,200 รอยยิ้มเก็บมาเก็บมาทุนการศึกษาคู่ต่อไป
ครับ
ส่งนักมวยขึ้นไปนั่งรอด้วย บนเวทีนี่3 ยกพอ
เอาเลยครับ มาว่ากันต่อยกสองครับนี่คู่แรกครับ แดงนี่น้องแป้งนะน้ำเงินนี่จอมมารบูครับ นานๆได้ดูมวยเล็กๆครับ รุ่นนี้น่าจะประมาณป.1 ป.2 นะครับ
ต้นกล้ามวยไทยยุคนี้ซีซั่นนี้โควิดจากไปมวยไทยกลับมายกที่2มากันที่3 ยกนะคะรุ่น20 กิโล น้องแป้งแดงจอมมารบูน้ำเงิน
โอ้โหเข่ากับหมัดหมัดกับเข่าครับ ยางขาดแล้วครับตอนนี้น้องแป้งยางขาดแล้วครับ กระเซิงกระเซิงแล้วทรงผม
สาวผมจุกกับสาวผมเปียเหลืออีก1 ยกนะ เชิญชวนแล้วก็ต้อนรับแฟนๆหมัดมวยท่านผู้เกียรติของเราด้วยนะคะคู่แรกของเราเริ่มแล้วค่ะ เป็นรุ่นเล็กๆก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็นรุ่นประมาณ38 กิโลละตอนนี้ทีมงานดำสนิทศิษย์ผาดำนี่มาวางไว้ที่ 3,200 รอยยิ้ม ลูกบ้านสว่างส่งยอดส่งทุนเลยค่ะแล้วก็ส่งนักมวยบนประลัมพิธีใหญ่เลยนะคะ
ครับคุณจอยครับขอบคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังในการจัดศึกนัดนี้นะครับต้องขอบคุณ ประธานเปิดด้วยนะครับนี่ นายภูมินทร์ลีธีรประเสริฐสส ศรีสะเกษเขต 4จากพรรคเพื่อไทยนะครับท่าน
ขอบคุณท่านด้วยนะคะ
ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดขอบคุณท่านพันตำรวจเอกสรุป จันเกตท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบึงมะลู
ขอบคุณท่านด้วยค่ะ
แล้วก็มี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษครับนายวิชิตไตรสารณกุลท่านสจนี่ยงศักดิ์ ตั้งภูลผลสวัสดิ์นะครับสจเขตกันทลักษ์นะครับแล้วก็มีโปรโมเตอร์อย่างท่านนายกสนธยาตาทุวันด้วยนะครับที่นายกจากภูผาหมอกแล้วก็มีนายกชัยชนะสิงห์ซอมนะครับนี่จากนนท์สำราญ
ค่ะ
แล้วก็มีนายกนราวุฒิกุณรานะครับนี่จากบึงมะลู
ค่ะ
แล้วก็มีท่านรอง จากเสาธงชัยนะครับรองนายกนะครับเป็นตัวแทนนะครับมีท่านรองบุญเกิด แผงต้องด้วยนะครับนี่ฝ่ายบริหารนะเดี๋ยว
โอ้ นี่คือขุมกำลังใหญ่ของรายการค่ำคืนนี้
ครับ ช่วงต่อไปก็จะมี นายตำบลนะครับ นี่ของเขตรับผิดชอบสภ.บึงมะลูนะครับ
เราก็จะได้กล่าวแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านไปเรื่อยๆหลายช่วงพิธีการจะอยู่ที่4 ทุ่มนะคะ4 ทุ่ม
ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายน้องแป้งแดงจอมันปรูน้ำเงิน 4,000 คู่ต่อไปขึ้นมาคู่ต่อไปขึ้นมา จะได้ไม่สะดุดนะคะรับรองสมใส่ขึ้นไปนั่งรอบนประลัมพิธีเลย
หายใจทางไหนครับน้องแป้งครับโอ้ แกสงสัยจะหายใจเหมือนกบเลยครับดูครับแก โอ้ยโดนเสียบ ดูครับโดนก็ยังเดินครับน้องแป้งแดงนะน้ำเงินนี่จอมมารบูครับ ดูครับเข่ากับหมัด เอาหมัดมา แกไม่ยอมให้เกาะแล้วครับยกนี้ครับ โอ้ยโดนครับหมัดคนละหมัด แต่ว่าจอมมารบูนี่แกมีลูกเก๋าครับ ยกสุดท้ายครับดูมีหักเหลี่ยมครับมีหักเหลี่ยม โอ้โหดูครับแทงกระจายแทงกระจายครับจอมมารบูนี่แทงกระจายครับ โอ้ตัวเล็กตัวเล็กแต่ว่า IQ สมองมวยนี่โอ้ นี่
รู้พอแล้วพอแล้ว
คนนี้ต้องดูเลยครับ ดูว่าจะไปถึง RWS หรือเปล่าครับ ทั้งคู่เลยครับ ตัวนี้เทรนมวยหญิงมาแรงครับ หมดยกสุดท้ายครับ
รอผลอย่างเป็นทางการสักครู่นะคะ ก็เป็นอย่างพี่น้องเฮาแพ้ชนะเกมกีฬา ก็ถือว่าหาประสบการณ์ให้ลูกหลานของเราได้สร้างกระดูกสร้างประสบการณ์ก็ต้องผ่านเวทีภูธรอย่างนี้แหละค่ะถึงจะก้าวเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวมาถอดข้างล่างตามาถอดข้างล่าง